เจ้าภาพเขายิงปืนครับ เจ้าภาพเขายิงปืนฉลอง
โทษทีนะครับเดี๋ยวผมต่อให้แป๊บ ต่อกับ
วันนี้เจอที่ไหนวันนี้บ้านเมืองชลบุรีครับผม ทุกคนเหลืออีก6ใบแดงใครจะปิดยอดให้นะ สัญญาว่าจะไม่มาอีกเลย ที่โน่นดีขึ้นอย่างฮะโอ้ดีขึ้นมากเลยครับก็ แต่ถ้าเกิดว่ายัง โอ้สวัสดีครับถ้าเกิดว่ายังแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่แบบว่าพักผ่อนให้เพียงพอก็อาจจะแย่อีก ใครจะ เป็นคนจบภารกิจ6ใบแดงใส่แว่นหล่อขึ้นอีกไปอีกจริงเหรอมันใส่แล้ว โอ้โหมึงสองใบแดงเหลือสี่ใบแดงละ สี่ใบแดง ไลฟ์มาใหม่ให้ยังนะอ๋อวันนี้มา วันนี้ผมมา ลงสตรีมเพื่อสองใบแดงขอบคุณมากครับ ก็ คนดูเยอะจังค่ะสวัสดีน้องเติ้ลสวัสดีครับ เติ้ลหล่อมากเมื่อคืนจริงป่ะแล้วคืนนี้ไม่หล่อเหรอ เอาเว้ยสี่ใบแดงเว้ยเอาเว้ยสี่ใบแดงเว้ยใครจะปิดให้นะ ใครจะปิดให้นะ สี่ใบแดงเองสี่ใบแดงเองใครจะปิดยอดให้นะ หล่อครับหล่อทุกวัน วันนี้ไม่ได้เล่นหลังหน้าเลยครับวันนี้คู่ขวัญกตัญญูครับผม หล่อครับหล่อทุกวัน หล่อมากขอบคุณมากครับ พี่ยังอยู่ตรงรถเติ้ลใช่เหรออ้าวสวัสดีครับ แป๊บนึงนะจะมา อ่ะพี่เอสคุยไปก่อน พี่เอสคุยกับคนดูไปก่อนจะมา
Hello, hello, check one two three. Hello, หนึ่งสอง
เปล่า ใครอ่ะ ดูหรือเปล่า มาหาใคร
มาดูไอ้เติ้ลเขา
ไอ้ดอนข้าวมันต้มตัวนึง ไม่ต้องมาหาเมียเลย เมียก้าวก็เพลงก็ลูกแล้วนอนเข้าไป
ฮัลโหล 1 2 3วันนี้พบผลงานการแสดงและนาทีจากพระเอกคู่ขวัญกตัญญูครับ กราบขอบคุณกลางใจบรรดาท่านเจ้าภาพ ที่ติดต่อทำการแสดงจากพระเอกคู่ขวัญกตัญญู มาทำการแสดงหลายปีแล้วนะครับก็ขอขอบคุณ นะเท่านังแล้วก็คุณแม่นะครับ จากน้องโคกน้องเค้กฝากไปด้วย จะมีงานกุศลครั้งใดก็อย่าลืมครับติดต่อผลงานการแสดงและนาทีจาก พระเอกคู่ขวัญกตัญญูครับฝากไว้อ้อมใจ บรรดาท่านผู้ชมที่เคารพรักด้วยครับนะ หากมีความดีอยู่บ้างก็ขอ
มาแล้ว มาครับ
ขอบคุณนะครับบรรดาคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้อง ครับ
ทุกคนสี่
อีกสักครู่หนึ่งนะครับเราจะทำการโหมโรงนะครับเป็นสัญลักษณ์ว่าเปิดฉากรับที่สายตาบรรดาผู้ชมที่เคารพรัก
ใบแดงใช่ไหมจำได้นะ
วันนี้พบกันหลายๆพระเอกนะครับนะฮะจากทีมงานของพระเอกน้องคงน้องเค้กจัดมา
สวัสดีครับไปเจอกันครับทุกคน
นะครับ
คนเหลือสี่ใบแดงเร็ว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  จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
แล้วเดี๋ยวใครจะมาเล่า
ทำได้หรือเปล่า
ความจริง กับเรา
โอ้ย
ว่าเราอะเป็นลูกของโรงเรียน แล้วเขาก็พอ
เล่นที่ไหนคะ
หมายเข้ามาเขายิงแม่ น้องชายหัก
คิดถึงจังเลย
ก็ท่านั้นแหละมั้ง
คิดถึงคือกันเด้
แต่ตอนแรกลุงเขาบอกว่า
หนูดูพวกพี่ อุ้ย ใครเอามาครบแล้วสี่ใบแดงครบแล้ว ใครครับใครเป็นคนโอนยอดครบครับ
เราเมื่อคืนเราดูข่าวอีกคนพ่นอะไรจะเป็นลูกน้องเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เสือไม่สิงหมา
พี่ แต่งหน้าที่นั่งม่วงเลย
อ่า
ที่นั่งม่วงแล้วครับพี่
ยัง ยังอื่นๆอยู่ นอนน้อย แต่นอนนะ
เกี่ยวเลยกินต้มดีกว่า เสียงได้ดี
ใครโอนมาสี่ใบแดงอ่ะ
ใส่เดี๋ยว
ปิดยอดเรียบร้อยขอบคุณนะครับยอด5ใบเทาขอบคุณมากนะครับที่มีให้ กับน้องเติ้ลวันนะขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากด้วยครับ
ครับ นั่นไงครับ ธรรมนูญ ธนู
โอ้โห
เขาบอกมาตัวลูกเลย
ตัวกันเข้ามาดู
หลวงพ่อศรีนิน บ้านบึงใช่ครับผมใช่ครับ
เขากำหนดมา
ปิดให้แล้วโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และ ข้อสำคัญนะ
เมื่อคืนเอ็นดูชุดมาก พี่แอน
นี่เล่นสองตัวเลยนะเนี่ย เขาวางให้ไปเล่นสองตัวเลยตัวพ่อกับตัวลูกเนี่ย
เมื่อคืนเอ็นดูชุดมากขอบคุณมากครับไว้เจอกันนะครับ สวัสดีพี่หวานเจี๊ยบ สวัสดีคุณบุ๋ม
เราไปซื้อควาย เข้าฝันดีกว่า เข้าฝันเมีย มาลาเมีย
สบายไหม
หนักตัวเลย
สวัสดีครับเล่นเรื่องอะไรครับไม่รู้เหมือนกันครับเขายังไม่มาเล่าเลยครับ เล่นเรื่องอะไรจะ
มัมซาว
น่าจะเล่นเรื่อง ประกาศสิทธิ์กิจชัยวัฒน์
ขอเรียนชื่อของท่านเจ้าภาพด้วยนะครับในวันนี้คุณแม่ ช่วยใครให้จดมาหน่อยนะครับ น้องโค้ดโอเควันนี้เรา ถ่ายทอดสดนะ ยิ้มใหญ่นะครับวันนี้ เราถ่ายทอดสดด้วยนะครับ
ใช่ครับวันนี้ไม่ได้มาบ้านบารมีครับ
ขอรายชื่อเจ้าภาพนะครับ ท่านเท่านั้นนะครับก็ช่วยจดมาด้วย
พี่น้องเติ้ลไม่เคยเจอตัวจริงเลยไปเจอตัวจริงนะ เหรอ เมื่อคืนก็เจอกันมั้ง
นี้นะครับ ก็หวังยิ่งว่าบรรดาพ่อมีน้องคงมาเป็นแรงเชียร์แรงใจ สำหรับวันที่ 11 เราทำการแสดงที่สุพรรณบุรีอำเภอบางปะมานะครับ ลอยกระทงนะครับพบกันที่อุทัยนะ
ขอเล่นต่อป้าสมชายเหรอเนี่ย
อยุธยานะครับ
สวัสดีครับวันนี้เล่นเรื่องอะไรครับวันนี้เล่นเรื่อง
เล่นพรุ่งนี้อ่ะ
อ่า ประกาศิษย์ กิจชัยวัฒน์ ไม่เอาพี่ผมไม่กินผลไม้
บ้านสมชายผมสำราญนี่ลิเกโอ้โหอย่างกันนอนลิเกโคตรเยอะลูกหลานมาเลย
เปรี้ยว รอไปไหน
หัวหมด
ไม่ต้องหาใครเลยอ่ะเยอะมาก
คณะบารมีมีโอกาสไปเล่นโพธารามไหมโอ้ยก็เดี๋ยวมีที่ พระศรีอาร์ตอีกไม่รู้ว่าไหนอะแต่มามีอีกรอบหนึ่งอะพระศรีอาร์ต
วิเวกกว่าดีป่ะ วิเวกกว่าดีป่ะ
เพิ่งย้ายมาที่ใหม่ยังไม่ได้เล่นเลยเล่นวันที่2
ย้ายมาทำไม
รอไปไหนนั่นน่ะสิ
ไอ
ไม่ดีเหรอ
มันไปเล่นตรงคนพี่ก็รู้แถวโพหักมีคนที่ไหนได้ปะล่ะ ที่ย้ายมา แถววัดโพหัก
ทักทายครับ
แต่ตรงที่ตรงเนี้ยดีแต่ยังไม่รู้ว่าคนเป็นไงเขายังไม่ได้เล่น
วันนี้เล่นโจ๊กพระเอกแต่ว่าหล่อๆอย่างไม่ได้เป็นพระเอกแล้วอ๋อไม่เอาครับเล่นโจ๊กครับผมเป็นพระเอก22วัดศรีอานเออใช่22เจอกันวัดศรีอาน22เจอกันวันที่15มาไหมอุทัยอยุธยา 25เหรอ
เกพี่เอกเขาเยอะดิ พี่น้องเต็มลง
มาไม่ได้ไปนะ15อุทัยอ๋อไป
ทำอะไรไม่ได้สักคน จริง
วันนี้พบกับดาวตลกน้องเติ้ลนะครับวันนี้เดินทางมา
15 เพิ่งมาดูเติ้ลอยู่ไหน
ดาวตลกรับเชิญครับในนี้
ร้องเพลงได้พี่ แต่ถ้าเล่นเรื่อง
ออกจากเดียวพอมีงานต่อ
นะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ท่านคงเห็นกันเลยนะครับดาวตลกน้องเติ้ล
อุ้ย
และกันสดาววันนี้พบกันหลายพระเอกนะฮะวันนี้
อุ้ยขอบคุณครับริบบิ้นโปรไปขอบคุณมากครับ
กราบขอบคุณนะครับที่ เดี๋ยวขอรายชื่อคุณแม่ด้วยนะครับนะที่ติดต่อการแสดงงานแก้บนคืนนี้ขอให้ขาดสินบนนะครับนะ
โอ้ยไป เอ้า อยากเห็นพี่นุ่นพี่เติ้ลได้ไปเล่น
ขอรายชื่อหน่อยนะครับ
ไม่ได้ไป12วัดพระศรีอานโพธารามใช่ครับผม12 22ประมาณนั้นอะ
สำหรับวันพรุ่งนี้ก็มีภาพยนตร์นะปลืนก็มีภาพยนตร์
ขอบคุณมากครับ ชื่ออะไรอะ
งานเจ้าของเรามี3 คืนนะครับนะ